สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะมาพบมาพอกันอีกแล้วพี่น้องอยู่ซ่องน้องเอิน นำหลังเจดำก่อนพี่น้อง นำหลังเจดำจากเจดำสิไปใส่ ขี่ขึ้นมาพี่เฮ้ย ซ้นกันเราได้นี่ละเปล่า ซ้นกันเราได้นี่ จิกพากันเห็ดหยังพี่น้องเต็ม ห่มกกอันคูอันต้นคูณ อืม ข่าวงามขนาดเนาะ
เปิดรถอังข่อยยังเหลือห้านาทีข้อยก็เลยต้องถ่าย
เดี๋ยวนี้เอื่อยหมดแล้วบ่ บ่
สบายดีพี่น้อง
เจดำพาลานทรายขึ้นมาเล่นน้ำนองสละ อู้เออติงมึงนะเออติง
บายดีป่าลุง
เออติง มันจะเหยียบเล็กตะปูนะหูกองป่องอยู่เนาะ
เด้นะ
นอนหัวหำมาแค่นี้
โอ้
เอา
โอ้ว่าถ่ายคลิปมันหำบ่
พี่น้อง
อันตอนนี้น้ำโคกสองคันนะ
โอ้นางงามเพิ่น เอ้ย
ไปไหม
บ่เป็นตะแพงเลย
สบายดีปะลุงกับแม่ลอย
ลูกกับผสมกันมากินเลยลูก
ส้มอะไร
มาข้ามมาคือ
นั่นว่าหำ
เออไปลง
อ่ะคอยลงผิวของเขา มีแต่รถไถนารถเลี้ยง
เฮ้ยบักข้านี่ฮะกับถิ่มลงไหนนี่จับไปเลย
เอา
มันอึดย่างเต็มโต๊ะ
อันนั้นสู้สู้ห่วงกันกินนี่ก็เดิน
มันบ่เสียบอยู่เทิง
อยู่ห่มกกคูณพี่น้องเอ้ยลมเย็นไว้ๆ
มินเอากระสอบลงไปให้ประดามเด้อ คุยลงไปแก่ดอก
มันให้กูตัวมาค้าง
เบื่อเบื่อ ไม่ได้มีตัวอูกัน
เด็กกับเฮ็ดจังใดมันกาบ่
น้ำก็ติด
แบบนี้ต้องตัด
น้ำติดโต๊ด
พอชีมาตดเออพอชีมาตัดได้มือแรงนะ
โพดเลยได้น้องสลานี่
แรงนะพอชีตัดได้มือแรงนะ
เออไปเอารถ
บ่เขาเขาไปได้ของเจ้าเขาอย่ามันตายขอชีทาเอาบ้านน้องเต้
เอาของไผ่เพิ่น
ของบ่เสียว
มันจะกินที่ของคุณ
กินมันจะยังสิ
มือน่ะเกี่ยวกันยังกิน
ตัดเอาจัก สอบหนึ่งช่องสอบไปนะ
โอ้ยสอบหนึ่งกับพ่อตัดเทละสอบ
อืม
มันกินเป็นอยู่ลุง
คำมันเน่าเลยมันจิบกินได้โง่มันโง่อิ่มตลอด
มันว่าล่ะกินบ่เป็นเด้อ
มันนะพ่อ
บาละพองติว
ข่อยบ่ได้อยู่น้ำหวาเด้อเออ
เลอะเลอะเลอะวัน
เฮาพี่วันนะว่า
เจอเจ้า
เว่าเว่าเธอได้ตั้มมาเท่านั้นเนาะ
พากันไปใช้มาแต่พุ่นน่ะ
มาแต่ชีวิไล
สักยาบ่
บอ
บอกก็เราไปสักยา
อืมอะไร
นึกว่าไอ้ฤทธิ์ไปสักยา
แล้วเปล่า ลูกน้องเจ้านะบ่ได้อาบน้ำนะลูกน้องเจ้านะ
ใส่แว่นดูใส่แว่นดู
น้ำน้ำบ่ต้องอาบเปลืองเปลืองน้ำดำๆเลย
เครื่องน้ำ ใช่แต่แม่แว่นเจ้านะ
เออ
ถ่ายกล้องก็เออดีดีเด้อ เก้า อุ้ยบัม เอ้ย
ยกสอบเหมือนเช้านี่
แต่
ประมาณสิบกว่านะ
เบิ้ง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 เอาใส่ถุง
เอามากินนะ
บู
ตัวแดงทำกิน
แต่นี่มีแต่ใจนานและเลี้ยงควาย
ต้องกินนะออกเด้เพื่องออกยามมื้อเช้า ประมาณสามโมง
มีตัดที่บ้าน
สามโมง
มันก็ได้เก้านาทีไอ้นาทีหนึ่ง
ตัดบ่ได้ แบบนี้ต้องเก็บทิม
อ๋อยังพออยู่
ยัง นาทีสุดท้ายพอ
โอ้แต่สิบเอ็ดโมง
อันสิบเอ็ดโมง
แต่สิบสอง บอ
บ่ายจิกบ่ายสองกว่าเลย ยังไม่ได้กินข้าวเที่ยง
ครึ่งแล้ว
สองโมงแล้วเว้ย
ข้าวลงท้องมื้อนี้ประมาณเช้ามิด
สู้กี่เหี่ยวยังสู้
เขาเขาได้อยู่ประมาณหาที่เมตร
งัว หนูก็เอียโอ้ย
เอาไปตะเมื่อยตะหมอยเนาะ
กินหยังซะ
หักเด้อหักเด้อ
รับสิ
โอ้ย
บ่กินแล้วลาบซีน
งัว
ช่วงนี้ลาบซีนนี่ก็เทกแล้วบ่กิน
งัว โอ้ยงัวคือกูมือนี่โอ้ย
บ่ใกล้แล้วเนาะ
มา
บ่มีเงินใส่พี่น้องเอ้ยสิเอารถไปขาย
คือคือคือลูกบีมันเตียกอยู่ข้างหน้านะ
ไปอะไรนั่งนั่งบักดี
เฮ้ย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 
ไปเอาลูก
ปลารถต้น
ย่านควาย
ปลารถ
พูดนะคะ
ย่านควาย มันบ่มีงัวควายยังว่า
อะไรชิมปีแม่งเลย
โอ้กันหัวเฮา
ตอนอยากไปมันไปอยู่ เรียนหันคือหยังนี่
ตายเลยตายเลย
อ่าเรียนหันแล้ว
เดี๋ยวติงมันแล่นไปยังหาในดำปากการ์ตูนะ
หนังเด็กนี่แหละก็คนที่อยากเมื่อ แต่ไปหนังเด็กไง
โอเคพี่น้องคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ขอบใจสุขุสุขคนที่เข้ามาเบิ่งไปแล้วพบกันคลิปหน้าสบายดี
ใส่รถเด้
เหนื่อย
ย้ายมาเลย
หน่อย
รับเป็นเกม
โอ้
มาแล้วเราเก็บมันเบิดเด้อเนี่ยแม่
โบนะ
คนออกจนเบิด
มีเกมยังถ่ายขีดถ่ายขีดอยู่
พี่น้องน้องแท่นจอมแสบมือนี้มาอยู่บันโนนสว่างเบิดมือ
นุชวาง
ดูมันติมันนะเนี่ยคิ้วไอ้คิ้ว มันเห็นสกอคลิปเงียบๆพอมือ
ตอนเอ็นถ่ายลงสตอรี่แล้วโหดกากนี่ว่า
คืน มันเห็นยังไง
นี่กิ๊บ
หามแทนยี่กิ้วดูลูก หยุดหยุด
เห็นยังไง เห็นดู
โอ้ย คนอยากเล่นบ่ไปหาเฮ็ด บางเนี่ยมันมันอยากลุกมันเอาขา
มีแต่รถไถมารถเลี้ยงควาย
อย่าเฮ็ดนะหลานสิฮะ น่ะ
อืม
น่ะนี่บ่
เป็นงามแก้มแดงเลยบ่ชอบ
คนมักเล่น
จะบ่จักใช่เพิ่นห่วงแม
แค่อีช่าง่ก็อีหย่างไม่เหี่ยวโอ้ยมั่มบ้าน
ยางว่าเหี่ยวยางว่าซึ่งหนาเขาให้ยังอะไร
ขอยกน้องซื้อ
มีหดปืน
เออ
แพงแพงน้องแทนแล้วบัดนี้
มีหด
แม่ติงแพงน้องแทน
เอาถือตีเจ้า
มาถีบคอย
โอ้ โอ้หมอยิง
ใส่เน็ตนะ มาได้เล่น
ก็ได้เล่นแล้วหนังก็ได้อุ๊บ
มามา
ปีเพื่อนพี่สาวเห็นนะ
เซเอสนะ
อีช่างอันนี้นะรถไพ่
รถไฟอันนี้ รถยังอันนี้ เว็บไอกันนะ
อืม
ฮะ
เปลี่ยนกันหมดเลยนี่
อืม บ่ ให้เข้า
ชื่อมานะเท่าใด
ตามชื่อ
แสงขึ้นนะก็บ่เห็นเด้
บนนะเอาประวัติ
มันไปผู้เดียวมันเฮ้ย
ไปละ
โอ้ยพี่น้องเบิ่งน้องดำเด้อพี่น้องเด้อ
นั่งเย็น
สบายดีป่ะลูกเขาไม่ได้เห็นยังเงาเห็นนางก็เห็นจริงๆนะ
ชุ่มกันนั่งเย็นมันฮ้อน เสียตั้งหอยผมเนาะ
นั่งว่าซุ่มนุ่มกันพี่น้องนั่งเย็นอยู่ห่มกก
ก็เลยฮักครึ่งเมื่อมันสาม
กุกคูนทูน
อย่าห่างก็ได้ได้ยันติดโควิด
ทูนพี่น้องนู่น้อยพี่น้อง อู้ออกกำลังกาย
มึงหนีหนีดำมึงแห่งผ่านโรงเรียนมากกูมือกูมือ
แม่ติ้งนะแพงน้องแทนเดี๋ยวนี้นะ
กระดิ่งปัง
คันน้องแทนมายามได้แหละกะจับกอดแต่น้องแทน
หมอสิเตบักแทนเนี่ยเนาะ
<laughs> บ่บ่ตีใช่มันแม่บ่
นี่เจ็บแม่ติ่ง
ไอ้เอิ้นสิตัว
อืมแม่บ่แพงมันดอกบักแทนน่ะ
แม่ติ้งได้จังแพงน้องมันมันบักแทนน่ะนะบ่แพงคนดูหน่อยไม่ยามได้ก็กอดเฮาบักแทนบางได้นี่ก็นอนกอด ยันหนูหน่อยก็เซยแม่ติ้งเซย
อืมแม่ติ่งบ่ได้แพง
อืมเราหยอกหนูหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เอา
โดนตายคือว่าหยองแท้
ยังว่ายังไม่ได้ ระวังเด้อด้านโอ๊ย อ่าเขาบอกได้ว่าสิเปิดหัวเขาก็ยกคือกัน โอ๊
แล้วมันก็จะใส่
ย
<laughs> หามปีนมาดู ว้าย ได้จังใส่นั่นน่ะนะ
คือด็อกเตอร์แม่
เอาปีนป้าป้าลุงเบิ่ง
ปีนมา เนี่ยคิ้ววะนี่
นี่คิ้ว
โอ้ย
เจ็บ
ใส่
เป็นวิ่งได้ลูกหลา ก็คือเร็วมันใส่นะ มา
นอนอยู่เตียงนะฮ้อนฮะเดี๋ยวหน่อยสิฟักดินโทรศัพท์
หอดแทงตาจ้ะ อะไรทางตา
บักแทนยังคือตื่นไวแท้ โอ้ยพี่น้อง คนบางคนนะห่วงแม่เดี๋ยวนี้นะพี่น้องเอ้ย
จะห่วงข่อยบ่ลอยจะเพลงข่อยอยู่
อืม
เว้าดังๆกันเพลงข่อย อุ้ยข่อยหยอกมันซื่อ
ไผ่เรื่องสลัดในน้อยหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อนางซุ่มนุ่มบ่โยหัวม่วนกัน
นั่งเย็นพี่น้องเอ้ยมันฮ้อน ถ้าบ่ลงฝนบ่ตก
เออเอิ้นไปขึ้นไป
แล้วอ้อนมากมากนั่น
ไปขึ้น
คันบ่นั่งน้ำห่มนั่นนี่มันก็บ่มี
มักพร้าว คันลายหน่วยเขาก็บ่ว่าดอกหนูน้อยหน่วยเดียวคันลายหน่วยเขาสิลงทุนขึ้นอยู่ เอาลายใหญ่ห่างพี่น้องสิได้เก็บภาพไว้เพียงเท่านี้เนาะ
ใครอยากกิน ใครอยากกินหมด
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องเอิญเด้อพี่น้องเด้อคลิปหน้าพบกันใหม่บ๊ายบาย
มาหา